ช่องมีบุญสองแปดเก้าทารอดสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่หมอบุญค่ะดูดวงในหัวข้อเรื่องค่ะ ถ้าเขากลับมาความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ มีกองไพ่เลือกทั้งหมดสามกองนะคะ กองที่หนึ่งค่ะ ลิปนะคะ ท่านใดที่สนใจลิปแม่หมอนะคะ รบกวนติดต่อที่เพจนะคะ แม่หมอบุญปลดล็อกปัญหาชีวิตค่ะ และกองที่สองค่ะ ชามิงแป้งนางพญามหาเฮงนะคะ และสามนะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะเลือกจากสัญลักษณ์ที่ชอบที่ใช่นะคะ แล้วมาฟังคำทำนายนะคะ สำหรับคนที่เลือกนี้นะคะ ลิปนะคะ ลิปเจลนะคะ ของแม่หมอนะคะ คนกองนี้นะคะ ขอดู energy ของคนกองนี้นะคะ Energy หลักของคนกองที่หนึ่งนะคะ Energy หลักค่ะของคนกองที่หนึ่งค่ะ Energy หลักของคนกองที่หนึ่งนะคะ คนกองนี้นะคะ ดูเป็นคนแบบรักตัวเองนะคะ แบบสุขสวยและรวยมาก ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นสไตล์แบบหลั่นล้าเลยนะคะ แบบใช้ชีวิตแบบไม่แคร์เวอร์นะคะ ฉันรักตัวเอง ฉันมีความสุขกับตัวเองแล้วนะคะ คนกองนี้แบบค่อนข้างตอนนี้ค่อนข้างแบบใช้ชีวิตแบบอิสระ freedom นะคะ คนที่คุณเกี่ยวข้องนะคะ เป็นคนที่ฉลาดมาก คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่แบบพูดเก่งพูดหวานนะคะ อาจจะอยู่ในคนวันพุธหรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการต้องใช้ทักษะการสื่อสาร การพูดคุยการประสานงานนะคะ เป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะ ฉลาดพูด ฉลาดคิด ฉลาดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ สำหรับคนคนนี้ และอาจจะเป็นคนในลักษณะที่นะคะ เขาจะพูดให้คุณเชื่อใจไว้ใจมั่นใจนะคะ มากกว่าการที่จะลงมือทำนะคะ ถ้าเขากลับมาจะเป็นอย่างไรคะ ถ้าคนคนนี้กลับมาจะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าคนคนนี้กลับมาค่ะจะเป็นอย่างไร Energy คนกองนี้ค่อนข้างนะ ปัจจุบันมีความสุขดีแล้วนะคะ เป็นเดอะซันเลยนะคะ ชีวิตแบบแฮปปี้หลั่นล้าดีแล้วนะคะ มี energy ของคนที่ค่อนข้างหน้าตาดีด้วยนะคะ สวยนะคะ ดูดี ดูมีเสน่ห์นะคะ เซ็กซี่นะคะ คนคนนี้นะคะ เมื่อเขากลับมานะคะ ไพ่ก็ออกมาชัดเจนมาก ไพ่แบบหกถ้วยเลยนะคะ คนคนนี้อาจจะมี energy ที่นะคะ นิสัยเด็กกว่าหรืออายุน้อยกว่านะคะ เขาจะกลับมาในตอนที่คุณรู้สึกมีความสุขแฮปปี้หลั่นล้านะคะ สวยขึ้นดูดีขึ้นนะคะ เป็นดาวแบบอาจจะมีหนุ่มๆมาชอบเยอะ คลั่งไคล้เยอะ มีคนมาตามจีบเยอะนะคะ ในตอนนั้นค่ะ เขาจะรู้สึกเสียใจเสียดายนะคะ ที่ทำไมตอนนั้นเขาถึงไม่เลือกคุณนะคะ ตอนที่คุณมีความสุขอย่างดีแล้วนะคะ แม่หมอย้ำเลยว่าต้องมีความสุขอย่างแท้จริงโดยที่ไม่ได้รอคอยเขานะคะ คนคนนี้ถึงจะกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ และถ้าเขากลับมาจะเป็นอย่างไรคะ ถ้าเขากลับมาจะเป็นอย่างไรคะ คนคนนี้จะกลับมาเนื่องจากโชคชะตานะคะ เนื่องจากแบบต้องมีการจบไปก่อนนะคะ จบสนิทจนแบบคนกองนี้รู้สึกรักตัวเองนะคะ มีความสุขกับตัวเองแล้วนะคะ เขาถึงจะกลับมา มี energy ของไพ่ Five of Wands นะคะ อาจจะถ้าเขากลับมาก็อยากอาจจะยังมีปัญหาทะเลาะกันอยู่นะคะ การกลับมาไม่ใช่เรื่องยาก แต่ที่ยากคือกลับมาแล้วชีวิตเราจะยังดีขึ้นหรือเท่าเดิมหรือแย่กว่าเดิมนะคะ มีไพ่ Two of Cups นะคะ กลับมาแล้วนะคะ มามอบความรักให้ค่ะ ไพ่เนื้อคู่ความรักรักแท้นะคะ คนคนนี้ กลับมานะคะ มามอบความรักให้ค่ะ ความรักที่เท่าเทียมกันนะคะ หรืออาจจะมากกว่าด้วยก็ได้นะคะ ถ้าคนกองนี้แบบรักตัวเองแล้วมีความสุขแล้ว คุณอาจจะแบบไม่ได้รอคอยเขานะคะ หรืออาจจะไม่ได้มีความรักเท่าเดิมที่เคยให้กับเขานะคะ ถ้าคุณกลับมานะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร ถ้าเขากลับมาค่ะ เขาจะให้คุณเป็นตัวจริงนะคะ เป็นคนเดียวนะคะ เป็นคนที่แบบ คือเลือกเป็นแม่ของลูกพ่อของลูกเลยอะค่ะ เป็น energy ที่แบบให้เธอเป็นที่หนึ่งนะคะ <laughs> แบบให้เธอนั่งบนบัลลังก์เลยนะคะ นั่งแบบครองใจในใจเขานะคะ เลือกคุณเป็นแบบที่สุดแล้วนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ สิ่งใดที่คุณเคยคิดมากเครียดกังวลใจเขาจะไม่ทำนะ <laughs> ไม่ทำนะคะ แบบไม่กล้าแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเป็นคนที่นิสัยสไตล์แบบขี้ลังเล ลังเลใจ ไม่มั่นใจนะคะ เป็นคนโลเล แต่ถ้าเขากลับมาเขาจะกลายเป็นคนที่มีความชัดเจนนะคะ ไพ่ King of Swords เขาจะมีความชัดเจนมากขึ้นค่ะ เขาจะกลายเป็นคนที่เด็ดขาดนะคะ กล้าตัดสินใจ กล้าที่จะเลือกคุณ เปิดเผยกับคุณนะคะ กล้าที่จะแบบ ให้ความเชื่อใจ มั่นใจ ให้ความรักกับคุณ เพราะก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นสไตล์ที่แบบ The Magician นะคะ เห็นไหม Energy เขาอะเป็นคนที่แบบว่าเอาแต่พูดอะค่ะ เป็นสไตล์แบบเก่งแต่พูดนะคะ พูดไปเรื่อยเปื่อย พูดแบบให้เราเชื่อใจไว้ใจ แต่ถามว่าทำได้ไหมก็อย่างที่ผ่านมานะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ พูดอย่างเดียวเลยนะคะ แต่ไม่ให้ความชัดเจน ไม่ให้ความมั่นใจเราทำให้เราคิดวิตกกังวลเครียดนะคะ แบบไม่รู้เลยว่าเราอยู่ตรงไหนในชีวิตเขา เราเป็นอะไรในชีวิตเขานะคะ เขาแบบไม่ทำให้เราแบบมั่นใจอบอุ่นใจใดๆเลยนะคะ แต่นะคะหลังจากนี้ไปเขาจะกลายเป็นคนที่นะคะ ชัดเจนนะคะ มั่นใจ ในการลงมือทำค่ะ ไม่ใช่แค่แบบพูดแล้วนะคะ เขาจะเป็นคนที่ชัดเจนเด็ดขาดมากขึ้นนะคะ แม่หมอขอดูนะคะสำรับไพ่นะคะสำรับไพ่ ขอดูสำรับไพ่นะคะ เป็นอย่างไร มาพร้อมกับ Queen of Swords นะคะ ซึ่งเป็นไพ่คู่กันนะคะ คนกองนี้คุณอาจจะมี energy ที่ตอนนี้นะคะ หรือเป็นคนเกิดในธาตุลมนะคะ กุมมิถุนตุล และคุณเองในตอนนี้อาจจะเป็น energy ที่เป็นผู้หญิงที่ เด็ดขาดชัดเจน รักตัวเองมั่นใจในตัวเองนะคะ นั่งอยู่บนบัลลังก์ ถ้าเขากลับมาด้วยความที่ทำให้คุณแบบไม่สบายใจ รังเลใจเครียดวิตกกังวล ทำให้คุณเป็นคนที่โลเลนะคะ ทำให้คุณเป็นคนดูไม่รักตัวเอง ไม่มั่นใจในตัวเอง ต้องไปวิ่งตามเขา คุณก็จะสามารถตัดจบเด็ดขาดได้เลยประมาณว่า ถ้าไม่ชัดเจนกับฉัน ไม่เลือกฉันเป็นที่หนึ่ง ไม่ให้ฉันเป็นที่หนึ่ง ไม่ให้ฉันเป็นคนเดียวในใจ ฉันก็ไม่รับคุณไว้เหมือนกันประมาณนี้เลยนะคะ คนกองนี้แบบ energy แบบค่อนข้างดีมากเด็ดขาดนะคะ เป็นผู้หญิงที่แบบ ชัดเจนในตัวเองรักตัวเองแบบสวยแซ่บแล้วก็ดุนะคะ คนกองนี้ ใครรู้สึกดีรู้สึกใช่ energy ตรงนะคะ แม่หมอก็ฝากกดถูกใจกดติดตามและอย่าลืม subscribe ให้แม่หมอด้วย แล้วก็แม่หมอบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือเป็น energy ของไพ่คู่กันนะคะ ดังนั้นก็คือนิสัยก็ถ้าคุณเด็ดขาดตรงไปตรงมาชัดเจนในตัวเอง เขาก็จะเป็นคนแบบนี้เช่นกันนะคะ เราต้องให้เกียรติตัวเองเคารพตัวเองนะคะ เขาคนคนนั้นเขาถึงจะให้เกียรติเราเคารพเรานะคะ ช่องมีบุญสองแปดเก้าทารอตค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะเป็นแป้งแบรนด์แม่หมอเองนะคะสำหรับใครที่นะคะตอนนี้นะคะสั่งซื้อแป้งแบรนด์แม่หมอนะคะสำหรับ เอฟ ซี โดยเฉพาะใน YouTube นะคะแปดร้อยเก้าสิบแม่หมอแถม coaching ความรักส่วนตัวให้เลยนะคะในราคาคอร์สเท่ากัน เหมือนได้ coaching ฟรีหรือได้แป้งฟรีไปเลยนะคะ คน Energy กองที่สองนะคะและนะคะใครสนใจ coaching ส่วนตัวนะคะก็รบกวนติดต่อที่เพจแม่หมอบุญปลดล็อกปัญหาชีวิตเหมือนกันนะคะเพราะว่าช่องทาง YouTube มันจะไม่ได้มีช่องแชทให้เราสามารถคุยติดต่อกันได้นะคะแม่หมอก็ติดต่อท่านที่สนใจไม่ได้เลยนอกจาก ส่งช่องทางไว้นะคะที่ใต้ คอมเมนต์นะคะ ขอดู Energy หลักของคนกองนี้นะคะขอดู Energy หลักของคนที่เข้ามาเลือกไพ่ใบที่สองนะคะ คนกองนี้นะคะความรักความสัมพันธ์คุณเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เนื่องจากเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะไม่เติมเต็มนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ให้คุณเป็นที่หนึ่งเขาไม่เลือกคุณสักทีค่ะให้ความสุขค่ะแต่มันเป็นความสุขที่ไม่ค่อยสุดนะคะแล้วก็การเดินออกมาของคุณเดินออกมาด้วยความลังเลใจนะคะสงสัยไม่มั่นใจแล้วก็ค่อนข้างเสียใจเสียดายหลักๆก็คือจะเสียดายวันเวลาเสียดายความรู้สึกที่เราเคยมอบให้เขานะคะเพราะว่ามันเป็นแบบอีกนิดเดียวอ่ะเหมือนมันจะได้แล้วแต่มันยังไม่ได้นะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ Energy นะคะเป็นอย่างไรอีกคนที่คุณเกี่ยวข้องนะคะเป็นคนที่รักสนุกค่ะหลั่นล้านะคะ Energy ไพ่แบบเนี่ย เก้าถ้วยเลยนะคะคนคนนี้เจ้าชู้มากเขาจะเป็นคนที่มีความรักอิสระสูงด้วยนะคะแล้วก็เขาจะชอบชีวิตที่ต้องได้เลือกนะคะเนื่องจากเขาอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีด้วยหน้าที่การงานดีด้วยอาจจะเป็นถึงระดับเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการหรือเป็นข้าราชการนะคะด้วยหน้าที่ตำแหน่งหน้าตาของเขาทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสนะคะในการที่จะเลือกจะเจอเจอใครหรือมีโอกาสที่ใครหลายๆคนจะเข้ามาในชีวิตเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกให้เขานะคะเขาก็เลยรู้สึกว่า ยังไม่จำเป็นต้องเลือกก็ได้แล้วก็มีโอกาสที่จะเลือกอะค่ะเขาก็ยังอยากจะเลือกต่อไปนะคะ เป็นอย่างไรอีกคะเป็นอย่างไรอีกนะคะ Energy ของคนกองนี้ เป็นอย่างไรอีกคะ เป็นอย่างไรอีกคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ตอนที่คนในกองนี้มีความสัมพันธ์ด้วยนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่แบบรู้สึกหนัก รู้สึกเหนื่อย รู้สึกแบบเป็นภาระทางจิตใจหนักมาก หรือเราเรียกว่า toxic relationship นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ถอยหลังก็ไม่ได้นะคะ ไปต่อก็ไม่ได้นะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ แบบ เหมือนยืนอยู่กลางทะเลเลยนะคะ ความรู้สึกนี้นะคะ แล้วถ้าเขากลับมานะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรคะ แม่หมอมาส่องเคลียร์ชัดจัดเต็มให้เลยนะคะ คนคนนี้อาจจะมี energy ของคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เด็กกว่าหรือถ้านิสัยถ้าอายุไม่น้อยกว่า เท่ากันหรืออายุมากกว่า energy เขาก็จะนิสัยเด็กกว่าค่ะ นิสัยแบบเด็กๆนะคะ แบบเป็นคนแบบใจร้อนวู่วามเอาแต่ใจนะคะ เป็นคนที่แบบคิดเร็วทำเร็วค่ะ แล้วก็ค่อนข้างตามใจตัวเองนะคะ ไม่ค่อยแบบสนใจใครนะคะ คนคนนี้นิสัย ไพ่อัศวินดาบมายืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นคนที่นะคะ อีโก้สูง อีโก้จัด เพราะเขาคิดว่าตัวเองนะคะ ทำงานดีหน้าที่การงานดีหน้าตาดี ตำแหน่งดี เขาก็เลยรู้สึกว่า ก็ค่อนข้างจะมีอีโก้นิดนึงนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของคนทั่วไปนะคะ ถ้าเขากลับมานะคะ จะเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์นี้ถ้าเขากลับมา ถ้ากลับมาค่ะ จะเป็นอย่างไร ถ้าเขากลับมาจะเป็นอย่างไรนะคะ คนคนนี้มี energy ของคนธาตุน้ำด้วยนะคะ ราศีมีน กรกฎ พฤศจิกค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างหน้าตาดีเลยนะคะ ออกแนวแบบโอปป้าก็ว่าได้ โอปป้าเกาหลีนะคะ หรือลูกครึ่งก็ได้ค่ะ เป็นคนที่อยู่ทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างชาติ เป็นคนที่อาจจะต้องเดินทางมาหากัน ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาหากันเลยนะคะ ถ้านิสัยนะคะ ไพ่ใบแรกก็บอกแล้วว่าเขาอะเป็นคนแบบเจ้าชู้รักอิสระ แล้วถ้าตัวตนเขาคือคนธาตุน้ำเนี่ย ยิ่งเพิ่มความเจ้าชู้เข้าไปอีก เพราะคนธาตุน้ำจะเป็นคนที่ใจอ่อนนะคะ ขี้ใจอ่อนอ่อนไหวง่ายหวั่นไหวง่ายนะคะ อาจจะแบบ อยู่ใกล้ใครก็รู้สึกหวั่นไหวอะประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าเขากลับมาความสัมพันธ์นี้ จะเป็นอย่างไรนะคะ คน Energy กองนี้นะคะ ค่อนข้างชัดเจนเลยว่ามีไพ่ The Emperor มายืนยันอีกนะคะ เขาเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติเลยต่างประเทศเลยนะคะ เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการมี Energy ของคนที่ค่อนข้างมีพลังมีอำนาจสูงนะคะ คนคนนี้มีบริวารเยอะมีลูกน้องเยอะนิสัยค่ะ อาจจะธาตุไฟด้วยนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ แล้วก็อยู่ใน Energy ของคนที่อีโก้จัดมากๆ เป็นคนที่แบบไม่ยอมลงให้ใครนะคะ คนคนนี้เขาจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ของเขาแล้วแบบ ใช้แบบ ความมาดนิ่งของเขานะคะ ในการแบบควบคุมทุกสิ่งอย่าง ถ้าเขากลับมาก็ยังจะมี energy ของการปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนะคะ เพราะว่ามีไพ่ Seven of Swords อาจจะยังทำให้เราเครียดวิตกกังวลคิดมากอยู่นะคะสำหรับคนกองนี้ เนื่องจากนะคะตัวตนเขาคือบุคคลที่มีตัวเลือกเยอะ รักอิสระเยอะ ช่องทางการเลือกในชีวิตเยอะนะคะ และคนคนนี้อาจจะเป็นเคยเป็นคนในที่แต่งงานมาแล้ว หรือคุณกับเขาอาจจะเคยเป็นคนที่ใช้ชีวิตครอบครัวหรือแต่งงานมาแล้ว พ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ เขาจะมามอบความรักความรู้สึกดีๆให้คุณค่ะ แต่อาจจะต้องยอมรับว่ายังเป็นความรักที่ ยังต้องเป็นทางเลือกอยู่นะคะ ค่ะแม่หมอเปิดไพ่ภาพรวมให้ทั้งหมดแล้วนะคะ มี energy ของไพ่ The Lover นะคะ เป็นความรักนะคะ ไพ่ The Lover เขากลับเข้ามาเนี่ย คนกองนี้ก็ยังจะรู้สึกแบบลังเลใจไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะคะ เพราะด้วยตัวตนของเขานะคะ อาจจะมี energy ของคนที่แบบเป็นแบบลูกครึ่งคมเข้มมีหนวดมีเคราด้วยก็ได้นะคะ แต่มันยังเป็นความรักที่เป็นความรักทางเลือกอยู่นะคะ ไพ่ Lover เป็นไพ่ความรักก็จริง แต่เป็นความรักที่ยังต้องเลือกอะค่ะ เขาเพราะ energy เขาเนี่ยเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะ มีคนเข้ามาในชีวิตเยอะนะคะ ดังนั้นไพ่ก็เลยแนะนำนะคะ คนกองนี้อาจจะมี energy ของคนที่เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่มี passion เป็นคนที่แบบขยันทำงานค่ะ เหมือนชีวิตอะมุ่งมั่นที่การทำงานนะคะ และไพ่ก็แนะนำให้คุณนะคะ ไม่ว่าเขาจะอยู่หรือไปจะไปจะมานะคะ ก็ให้คุณน่ะโฟกัสที่การทำงานนะคะ โฟกัสที่การใช้ชีวิตของเราต่อไปและ energy นะคะ ผู้ชายเจ้าชู้ แม่หมอแนะนำส่วนตัวแล้วก็จะอยู่ในโค้ช coaching นะคะ ที่ค่อนข้างละเอียดนะคะ เขานะคะ จะไม่ได้กลับมาในเวลาที่เรานั่งรอเขานะคะ เราก็ไปใช้ชีวิตของเขานะคะ เขาจะกลับมาหรือไม่กลับมา เป็นเรื่องของเขาค่ะ ส่วนตัวเราก็ไปโฟกัสที่การใช้ชีวิตของเรานะคะ มีหน้าที่อะไรที่ต้องทำก็ต้องทำนะคะ คนกองนี้ เพราะว่ามีไพ่ทั้งแบบ Queen of Swords และ Eight of Pentacles นะคะ คนกองนี้อาจจะไม่ได้นั่งรอแล้วแหละ ก็คือแบบใช้ชีวิตของเราทำมาหากินของเราไป มีความสุขในชีวิตของเราไป ส่วนเขาจะกลับมาหรือไม่เป็นเรื่องของเขาและถ้าเขากลับมาคนกองนี้ก็คุณทุกคนมีสิทธิ์เลือกว่าจะกลับไปหรือไม่อย่างไรนะคะ ใครรู้สึกดีรู้สึกใช่แม่หมอฝากกดถูกใจกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปนะคะ ค่ะและคนที่เลือกนะคะไพ่กองที่สามนะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะ แม่หมอขอดู Energy นะคะของคนกองที่สามนะคะ ของคนกองที่สามขอดู Energy ของคนกองที่สามนะคะ ขอดู Energy ค่ะ ของคนกองที่สามนะคะ คนกองที่สามนะคะ อาจจะมีความเกี่ยวข้องอยู่กับหนึ่งคนราศีกรกฎ สองเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างชาติเลยนะคะ เป็นคนที่ต้องเดินทางมาหากัน และอาจจะเป็นคนที่ทำงานในลักษณะที่ต้องเดินทางตลอดนะคะ เดินทางบ่อย หน้าที่ก็อาจจะเป็นถึงระดับแบบข้าราชการนะคะ ทหารตำรวจ คนที่ต้องไปออกรบจับศึกนะคะ Energy คนกองนี้เป็นอย่างไรอีกคะ Energy คนกองนี้ เขานะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่เคยนะคะ มีครอบครัวแต่งงานมาแล้ว พ่อม่ายแม่ม่ายหรือแม้แต่ตัวคุณเองก็อาจจะทั้งคู่อะค่ะ คุณอะอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันหรือแต่งงานกันนะคะ Energy เป็นอย่างไรอีกคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าได้จบไปแล้วนะคะ มีไพ่เดทออกมานะคะ คุณสองคนตอนนี้อาจจะจบการเด็ดขาดไปแล้วไม่ได้ติดต่อ ไม่ได้ติดต่อกันเลยนะคะ คนกองนี้ อาจจะแบบจบสนิทนะคะ เป็นอย่างไรอีกคะสำหรับคนกองนี้ ถ้าเขากลับมานะคะ มีไพ่แบบ การเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าเขากลับมานะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรคะ ถ้าเขากลับมานะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร ถ้าเขากลับมานะคะ คุณจะเป็นครอบครัวกันค่ะ มีความแบบมีความสุข มีความแบบ สมบูรณ์พร้อมเลยนะคะ เขาอาจจะกลับมาโดยการที่กลับมาเป็นครอบครัวเลยนะคะ เพราะว่ามีไพ่สิบเหรียญค่อนข้างชัดเจนนะคะ คุณอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เพื่อมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่ง หรือถ้าคุณกับเขายังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เคยเป็นครอบครัว เขาก็จะมามอบการที่ให้คุณนะคะเป็นคนในครอบครัวนะคะ เป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูกเลยนะคะ อาจจะมาแบบขอแบบลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวเลยก็ว่าได้ แล้วมีไพ่ที่เป็นแบบการเดินทางไกลมาด้วยนะคะ อาจจะโยกย้ายต่างถิ่นต่างแดนมาเพื่อมาอยู่ด้วยกันหรือให้คุณนะคะ ย้ายไปอยู่กับเขานะคะ คนกองนี้อาจจะมี energy ของคนที่เกิดในราศีมีนหรือคนวันจันทร์นะคะ ความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้ที่คุณนะคะได้เลิกกันไปจบกันไปอาจจะเป็นเพราะว่า เขานะคะปิดบังซ่อนเร้นคุณนะคะ อาจจะแบบไม่ให้คุณเป็นตัวจริงไม่เปิดเผยมีความรัก มีความลับนะคะ ให้คุณเป็นคนในความลับนะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็เลยต้องจบลงไปหรือแม้แต่ตัวเขา ถ้าคุณเคยเป็นครอบครัวกัน เขาก็อาจจะมีคนในความลับปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่ ทำให้พอคุณจับได้ความสัมพันธ์มันก็เลยต้อง จบลงกันไปนะคะ และถ้าเขากลับมาอีกจะเป็นอย่างไรคะแม่หมอขอส่องให้ จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ถ้าเขากลับมาอีกความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ถ้าเขากลับมาอีกความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าเขากลับมานะคะ คนคนนี้มี energy ของคนธาตุดินด้วยนะคะ ราศีมังกรพฤษภกัน เป็นคนที่ค่อนข้างมีหน้าที่การงานดีมั่นคง มีเงิน อาจจะถึงขั้นร่ำรวยก็ได้นะคะ ถ้าเป็นต่างชาติก็อาจจะเป็นในเชิงโซนอาหรับเลยก็ได้ เป็นคนที่แบบคมๆเข้มๆนะคะ เขาจะมามอบความมั่นคงให้กับคุณนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะ เขาจะมาแบบ support คุณในเรื่องการเงิน เพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเงินด้วย แล้วก็ตัวคุณเองมีไพ่เก้าเหรียญด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเขากลับมาเขาก็จะให้คุณเป็นแบบคนที่แบบมีความสุขในการใช้ชีวิต โดยเฉพาะเรื่องการใช้เงิน อาจจะแบบถึงขั้นแบบเรียกว่าคุณนายเลยนะคะ คุณนายแบบมีความสุขนะคะ และเขาจะให้คุณเป็นคนที่นะคะมีอำนาจในการตัดสินใจค่ะ คือเขาอะมีเงินก็จริงนะคะ มีอำนาจในทางการเงินก็จริง แต่เขาจะให้เกียรติคุณนะคะ ให้คุณเป็นคนที่แบบสามารถจัดการดูแลครอบครัว ดูแลเรื่องเงินของเขาเลยนะคะ มาพร้อมกับไพ่แบบ Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่แบบดีขึ้นนะคะ มีความสุขมากขึ้นนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ และไพ่นะคะเป็นท้ายเลยนะคะ ปิดจบนะคะ The Sun นะคะ แสงสว่างมีความสุข happy หลั่นล้าเลยนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ ถ้าเขากลับมาก็ชีวิตมีความสุขอย่างแน่นอนและอาจจะเป็นครอบครัวลงหลักปักฐานถึงขั้นนะคะ มีลูกด้วยกันเลยนะคะ อาจจะเป็นลูกชายด้วยนะคะ ใครรู้สึกดีรู้สึกใช่ฝากกดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ ทุกกองเลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะกลับมาหรือไม่กลับมานะคะ ใช้ชีวิตของเราไป ถึงแม้เขาจะกลับมาก็ไม่จำเป็นต้องนั่งรอนะคะ เพราะว่าการที่เรานั่งรอนะคะ energy อะพลังงานเขาจับได้นะคะ เขารู้ว่าเรารอเขาอาจจะไม่กลับมานะคะ แม่หมอก็จะบอกในโคชชิ่งส่วนตัวแบบละเอียดละเอียดเลย ท่านใดสนใจก็ติดต่อไปที่เพจแม่หมอนะคะ